ในยุคสงครามกลางเมืองของญี่ปุ่นฮิเดโทระอิชิมอนจิโชกุนผู้เกรียงไกรที่ปกครองมาอย่างยาวนานได้ตัดสินใจสละอำนาจและแบ่งอาณาจักรให้กับบุตรชายทั้งสามคนหวังให้พวกเขาปกครองร่วมกันอย่างสงบสุขแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสงคราม เมื่อความโลภและอำนาจนำไปสู่สงครามนองเลือดของเหล่าสามพี่น้อง เรื่องราวของฮิเดโทระผู้มีอำนาจบารมีสูงสุดในแผ่นดินนี้ วันนี้เป็นวันพักผ่อนที่เหล่าพันธมิตรได้มารวมเพื่อล่าสัตว์เป็นงานอดิเรกที่ฮิเดโทระชอบทำเป็นอย่างมากโดยที่ฮิเดโทระเขามีพันธมิตรที่ดีต่อตระกูลของเขาอยู่สองตระกูล ตระกูลฟูจิมากิและตระกูลอาเบะทั้งสองตระกูลต่างแข่งขันการขึ้นมาเป็นใหญ่ เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับฮิเดโทระเป็นอย่างมากส่วนฮิเดโทระเขาได้มีลูกชายที่เขารักทั้งสามคนลูกชายคนแรกเขามีชื่อว่าทาโร่ ลูกชายคนที่สองเขามีชื่อว่าจีโร่ และลูกชายคนที่สามเขามีชื่อว่าซาบุโร่ โดยซาบุโร่เป็นคนสุดท้องยังไม่ได้แต่งงานกับใคร ทำให้ทั้งสองตระกูลระหว่างตระกูลฟูกิมากิและตระกูลอาเบะจึงอยากจะให้ลูกสาวของทั้งคู่นั้นแต่งงานกับซาบุโร่ ทำให้ทั้งสองตระกูลไม่ค่อยลงรอยกันเรื่องนี้แต่ฮิเดโทระพ่อของซาบุโร่ก็ไม่สามารถเลือกได้ว่าจะให้ลูกสาวจากตระกูลไหนได้แต่งงานกับซาบุโร่ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับซาบุโร่แล้วการที่จะตัดสินใจเอง จนถึงเวลาที่ฮิเดโทระได้ตัดสินใจส่งต่ออำนาจของตนให้แก่ลูกชายทั้งสามคน โดยฮิเดโทระท่านโชกุนคนนี้ได้มีแผนการจะเกษียณตัวเองและฮิเดโทระได้ประกาศออกไปว่า ลูกชายที่จะมารับอำนาจต่อจากเขานั้นก็คือทาโร่ลูกชายคนโตนั่นเอง โดยฮิเดโทระจะมอบปราสาทให้กับลูกทั้งสามคนคนละหลังให้ปกครองด้วยตัวเองและทาโร่จะมีปราสาทที่มีอำนาจมากที่สุดในแผ่นดินนี้ แต่ทว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ซาบุโร่ผู้เป็นน้องชายคนที่สามกลับไม่เห็นด้วยที่พ่อจะมอบอำนาจทั้งหมดให้กับทาโร่ เพราะการมอบอำนาจแบบนี้ก็เท่ากับว่าทาโร่จะสามารถออกคำสั่งตามที่ตัวเองต้องการได้ โดยที่ซาบุโร่เขาเป็นคนตรงไปตรงมาและไม่อ้อมค้อมกับใครที่เขาพูดไปแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ไว้ใจพี่ชายของเขาเอง อนาคตพี่คนนี้อาจจะใช้อำนาจทำให้เกิดความวุ่นวายตามมาก็ได้ ซาบุโร่จึงต้องคัดค้านอย่างหนักในการมอบอำนาจในครั้งนี้การแสดงกิริยาและคำพูดของซาบุโร่นั้นทำแบบนี้ทำให้ฮิเดโทระผู้เป็นพ่อไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่ไม่เคารพการตัดสินใจของผู้เป็นโชกุนอย่างเขา และฮิเดโทระก็คิดว่าซาบุโร่กำลังจะคิดต่อต้านตน ทันโกซามูไรคนสนิทของฮิเดโทระก็ออกปากเตือนเหมือนกันกับเรื่องนี้ว่าควรจะคิดให้ดีและถี่ถ้วนกว่านี้เพราะการส่งต่ออำนาจทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ทันโกเขาเก่งว่าจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นหลังจากที่ส่งมอบอำนาจทั้งหมดให้กับลูกชายคนเดียว อาจจะทำให้เกิดศึกพี่น้องกันก็ได้แต่ฮิเดโทระก็ได้ตัดสินใจไปแล้วและฮิเดโทระเองก็รักลูกทุกคนและไว้ใจทุกคนมากเช่นกัน เขาจึงไม่ฟังคำเตือนของใครเลยในหลังจากการคัดค้านของซาบุโรและทันโกทำให้ฮิเดโทระได้ออกคำสั่งทันทีให้เนรเทศลูกคนเล็กอย่างซาบุโรและซามูไรคนสนิทของเขาอย่างทันโกให้ทั้งคู่ถูกขับไล่ออกจากเขตปราสาททั้งคู่ตกใจเป็นอย่างมากที่พ่อทำแบบนี้แต่ทั้งคู่ก็ไม่สามารถที่โต้เถียงอะไรได้ ทำให้ทั้งคู่นั้นต้องออกเดินทางไปดินแดนที่ห่างไกลและนั่นก็ทำให้ฮิเดโทระไม่ได้เจอกับทั้งคู่อีกเลย หลังจากฮิเดโทระได้มอบอำนาจให้กับทาโร่ลูกชายคนโตได้ไม่นานทาโร่ก็ได้ขึ้นมามีอำนาจเหนือกว่าทุกคนอื่นได้แม้แต่พ่อของตัวเองก็อยู่ภายใต้อำนาจของลูกชายคนนี้ ซึ่งทาโร่ก็ได้แต่งงานกับท่านหญิงเคดาซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของปราสาทคนก่อน ซึ่งตระกูลของนางแพ้ฮิเดโทระในการออกรบพ่อและพี่ของนางจึงถูกสังหารกลางสนามรบส่วนทางด้านปราสาทก็ถูกยึดซึ่งนางก็มาพร้อมกับความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจ และการแต่งงานในครั้งนี้นางเองก็ไม่ได้เต็มใจสักเท่าไหร่แต่มันก็เป็นโอกาสอันดีที่จะแก้แค้นพวกเขาได้ นางได้ตัดสินใจแต่งงานกับทาโร่เพื่อหาโอกาสจะแก้แค้นแทนตระกูลของนางหลังจากที่ได้แต่งงานได้ไม่นานท่านหญิงเคดาก็เริ่มจะกุมอำนาจไว้ในมือของตน ทั้งสามีของเธออย่างทาโร่ก็เป็นโชกุนและตอนนี้ทาโร่ก็กำลังหลงเธออย่างหนักเธอพูดอะไรไปทาโร่ก็เชื่อเธอไปซะทุกเรื่อง และนั่นคือโอกาสที่นางจะแก้แค้นได้ ท่านหญิงเคดาเริ่มสุมไฟในใจของทาโร่ทำให้ทาโร่เริ่มแตกแยกจากครอบครัวของตนคนแรกที่นางจะกำจัดนั่นก็คือฮิเดโทระพ่อของทาโร่นั่นเองท่านหญิงเคดาจึงบอกกับทาโร่ไปว่า ในเมื่อตอนนี้ทาโร่ขึ้นมาเป็นโชกุนแล้วทำไมฮิเดโทระยังนำธงประจำตระกูลติดตัวไปด้วย ซึ่งธงของผู้นำตระกูลจะต้องอยู่ในมือของทาโร่มันถึงจะถูกต้อง ถ้าเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าอำนาจของฮิเดโทระยังคงมีอยู่แต่ถ้าเป็นแบบนั้นทาโร่จะไม่มีวันได้ขึ้นมามีอำนาจอย่างแท้จริง ทาโร่จะอยู่ในเงาของพ่อไปตลอดชีวิตทาโร่พอได้ฟังคำนี้ก็แทงใจดำของตัวเองเป็นอย่างมากเขาก็คิดขึ้นมาได้ทันทีเลยว่ามันอาจจะเป็นเหมือนที่ท่านหญิงเคดาพูดก็ได้ทาโร่จึงได้ตัดสินใจส่งคนไปนำธงประจำตระกูลจากฮิเดโทระพ่อของตนกลับมาได้อยู่ในมือของทาโร่แต่ทว่าเหล่าซามูไรของฮิเดโทระก็พยายามขัดขวางไม่ยอมให้ซามูไรของทาโร่ขึ้นมาบนปราสาทของท่านฮิเดโทระได้ แต่ดูเหมือนว่าซามูไรของทาโร่ไม่ยอมง่ายๆพวกเขาได้รับคำสั่งอย่างชัดเจนจะต้องนำธงกลับไปให้กับนายของตนให้ได้ และนั่นจึงทำให้ฮิเดโทระไม่มีทางเลือกเขาจึงต้องลงมือสังหารหนึ่งในซามูไรของทาโร่ตายไป และการสังหารคนของทาโร่ในครั้งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ทาโร่ไม่พอใจพ่อของตัวเองเป็นอย่างมากที่พ่อฆ่าคนของตน และตอนนี้อำนาจก็เป็นของทาโร่แล้วพอจะมาฆ่าคนสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ไม่ได้ ฮิเดโทระก็บอกไปว่าสามหาวถึงข้าจะมอบอำนาจทั้งหมดให้กับเจ้าแต่ข้าก็เคยเป็นโชกุนที่มีเกียรติและข้าก็ไม่ได้พูดเล่นข้ายังคงมียศถาบรรดาศักดิ์เจ้าคงจะยังไม่ลืมเลยว่าข้าเป็นใคร ซึ่งฮิเดโทระก็มอบปราสาทให้กับทาโร่และได้นำคนของฮิเดโทระออกไปจากที่นี่ไปอยู่ที่อื่นทั้งนี้ก็เพื่อจะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดในปราสาทและทาโร่กลับไม่ยอมมองแบบนั้น ทาโร่เขามองว่าถ้าฮิเดโทระจะเกษียณตัวเองแล้วจะนำคนไปด้วยทำไมแถมยังมีทหารติดตามไปด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นทหารไม่มากแต่ซามูไรที่ติดตามฮิเดโทระก็สามารถทำให้เกิดความวุ่นวายได้และอาจจะก่อให้เกิดการก่อกบฏขึ้นมาก็ได้เพราะซามูไรแต่ละคนของฮิเดโทระก็เป็นยอดฝีมือกันทั้งนั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันขวางหูขวางตาทาโร่เป็นอย่างมากเพราะว่าทาโร่ไม่พอใจที่ฮิเดโทระยังคงมีผู้ติดตามไปไหนมาไหนแบบนี้ ซามูไรเหล่านี้จงรักภักดีต่อฮิเดโทระเป็นอย่างมากแม้ชีวิตก็ยอมตายแทนได้และพอทาโร่ส่งคนไปนำธงกลับมาซามูไรพวกนี้ก็มาขัดขวางโดยที่ไม่สนใจอำนาจของทาโร่เลยแม้แต่น้อย และมันก็แสดงได้ว่าคนของฮิเดโทระไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของทาโร่เลย ทาโร่เลยมองว่าตอนนี้อำนาจในการปกครองทั้งหมดได้เป็นของตนเรียบร้อยแล้วฮิเดโทระเองก็ไม่ควรมีผู้ติดตาม เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทาโร่จึงบังคับพ่อของตนลงนามในสัญญาโดยสัญญาฉบับนี้พ่อต้องทำตามทุกหัวข้อว่าด้วยข้อแรกพ่อจะต้องมอบดินแดนทั้งหมดของตระกูลให้เป็นของทาโร่แต่เพียงผู้เดียวข้อที่สองทาโร่จะต้องเป็นผู้ปกครองเพียงคนเดียว และจะต้องมีอำนาจสูงสุดในตระกูล ส่วนข้อที่สามต่อจากนี้ฮิเดโทระจะต้องสนับสนุนและหนุนหลังอำนาจให้กับทาโร่และต้องทำตามคำสั่งของทาโร่ทุกอย่าง ทาโร่ลูกชายคนโตพอได้อำนาจมาเขากลับใช้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่สนใจพ่อของตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ฮิเดโทระได้ฟังเงื่อนไขทั้งหมดจึงบอกว่าข้าไม่มีวันยอมรับเรื่องแบบนี้แน่และทาโร่ก็อ้างว่าพอได้ประกาศสละอำนาจไปแล้วและตอนนี้จะไม่มีลายเซ็นของฮิเดโทระก็ตามมันก็มีค่าเท่ากันเพราะยังไงอำนาจก็อยู่ในมือของทาโร่เรียบร้อยแล้วซึ่งฮิเดโทระก็โกรธลูกชายคนนี้เป็นอย่างมากทำไมลูกที่เขาไว้ใจมากที่สุดต้องทำแบบนี้กับพ่อด้วย ฮิเดโทระไม่มีทางเลือกฮิเดโทระจึงได้ตัดสินใจเซ็นข้อตกลงนี้โดยที่ตัวเองไม่สมัครใจก็จะบอกกับลูกชายของตนไปว่า นี่คือสิ่งที่ลูกชายทำกับพ่อ ไก่ตัวเมียจิกไก่ตัวผู้ แล้วเปลี่ยนให้กลายเป็นอีกา ซึ่งฮิเดโทระก็รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิดเรื่องแบบนี้ นั่นก็คือท่านหญิงเคดา แต่ฮิเดโทระก็ต้องทำใจ เพราะก็ทำอะไรไม่ได้ ลูกชายหลงในอำนาจและหญิงคนนี้จนถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว ฮิเดโทระยอมรับว่าเขาผิดไปแล้วจริงๆที่ยกอำนาจให้กับทาโร่ แต่อย่างน้อยฮิเดโทระก็ยังมีลูกชายอีกหนึ่งคน และลูกคนที่สองอย่างจีโร่ก็คงเป็นที่พึ่งของพ่อได้ หลังจากลูกคนโตทำกับตัวเองแบบนี้ ผู้เป็นพ่อก็ได้นำคนของตนเดินทางออกไปหาลูกชายคนรองทันที หลังจากฮิเดโทระมาถึงปราสาทลูกคนที่สอง เขาก็เห็นว่าลูกชายคนนี้ก็ไม่ต่างจากพี่ของตัวเองเลย ซึ่งจีโร่ก็เป็นตัวอันตรายอีกคนหนึ่ง เพราะเขาเองก็อยู่ในเงาของพี่ชายอย่างทาโร่มาได้ตลอด และแน่นอนว่าเมื่อทาโร่ทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับเขา สามารถก้าวขึ้นมาสู่เส้นทางอำนาจได้เช่นกัน จีโร่ก็ได้วางแผนซ้อนแผนทันทีว่าจะแกล้งทำเป็นสนับสนุนทาโร่ช่วยกันล้มอำนาจเก่าของพ่อตัวเอง จากนั้นเขาจะทำการหักหลังทาโร่แล้วยึดอำนาจมาเป็นของตนซะ และนี่คือเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงเอามากๆ เพราะถ้าเกิดว่าผิดพลาดขึ้นมาจะส่งผลต่ออนาคตของเขาแน่นอน แต่ถ้าทำได้ขึ้นมาตำแหน่งโชกุนก็เป็นของเขาในทันที ซึ่งถ้าจีโร่ไม่ยอมเสี่ยงเลย ทั้งชีวิตก็จะไม่มีโอกาสได้อำนาจนั้นมาแน่นอน เพราะยังไงทาโร่ก็คงกุมอำนาจนี้ไว้ตลอดชีวิตของเขาอย่างแน่นอน กลับกลายเป็นว่าคำว่าพี่น้องของพวกเขามันไม่มีอีกต่อไปแล้ว จ้องแต่จะฆ่ากันเพื่อจะขึ้นมาเป็นใหญ่ ด้วยฮิเดโทระผิดหวังกับลูกคนโตอยู่แล้ว และต้องมาพึ่งลูกคนรองอย่างจีโร่ ฮิเดโทระเดินทางมาหาจีโร่ แต่จีโร่ก็ไม่ได้ให้การต้อนรับพ่อสักเท่าไหร่ จีโร่ให้ฮิเดโทระเข้ามาในปราสาทเพียงคนเดียว ห้ามนำซามูไรเข้ามาปราสาทด้วยเด็ดขาด จีโร่ต้อนรับพ่อแต่ไม่อนุญาตให้ผู้ติดตามของท่านเข้ามาในปราสาท โดยฮิเดโทระจะต้องมีผู้ติดตามไปตลอดทุกที่ เพราะความปลอดภัยของตน และแสดงถึงอำนาจของตนที่มีอยู่ในมือตอนนี้ แต่จีโร่ทำแบบนี้ก็เหมือนกับพี่ชายของเขา พอเริ่มเข้าใจทุกอย่างแล้ว ลูกทั้งสองคนต้องการอำนาจจากเขา ต้องการไล่เขาพ้นทาง ทำให้พ่อเริ่มจะหมดความอดทนกับเหล่าลูกๆของตนแล้ว ฮิเดโทระก็ตอบไปด้วยความโมโหว่า โชกุนไม่มีวันเดินทางไปด้วยตัวคนเดียว จีโร่ตอบพ่อไปว่า ท่านพ่อสละอำนาจด้วยตัวของท่านเองแล้ว จึงไม่จำเป็นจะต้องมีองครักษ์คอยเคียงข้างอีกต่อไป โดยความโกรธของฮิเดโทระเขาจะไม่ขออยู่กับลูกคนไหนจะขอออกไปให้ไกลจากที่นี่ฮิเดโทระจึงได้นำผู้ติดตามออกเดินทางไปด้วยกันไปใช้ชีวิตอยู่นอกปราสาทซึ่งก็ไม่มีชาวบ้านหมู่บ้านไหนเลยที่ให้ความช่วยเหลือฮิเดโทระเพราะทาโร่ออกคำสั่งไว้แล้วว่าถ้าใครให้ความช่วยเหลือฮิเดโทระจะโดนประหารทั้งหมู่บ้าน และนั่นจึงทำให้พวกชาวบ้านไม่กล้ายื่นมือเข้ามาช่วยอดีตโชกุนคนนี้อีกเลยฮิเดโทระสร้างทุกอย่างขึ้นมาแล้วฮิเดโทระก็โดนลูกชายของตนในประเทศตนออกจากแผ่นดินของตน ทันโกอดีตซามูไรคนสนิทที่ได้ข่าวว่าฮิเดโทระนายเก่าของเขากำลังลำบาก ทันโกก็รีบกลับมาหาฮิเดโทระในทันทีทันโกเขาคือซามูไรคนที่ฮิเดโทระสั่งเนรเทศไปพร้อมกับลูกชายคนที่สาม ซาบุโร่ลูกชายคนที่สามได้ส่งทันโกกลับมาเชิญฮิเดโทระไปอยู่ด้วยกันซึ่งลูกชายคนนี้ไม่ได้โกรธพ่อแต่อย่างใดแต่อยากจะให้พ่อมาอยู่ด้วยกัน ลูกชายคนนี้จะดูแลพ่อเองซึ่งตอนนี้ก็มีไดเมียวจากตระกูลฟุกิมากิให้การสนับสนุนซาบุโร่อยู่แต่ฮิเดโทระไม่สามารถทำแบบนั้นได้จริงๆฮิเดโทระไม่สามารถกลับไปสู้หน้าซาบุโร่ได้เพราะพ่อคนนี้รู้สึกผิดที่เคยทำไม่ดีกับลูกเอาไว้ ทำให้ฮิเดโทระปฏิเสธทันโกไป ซึ่งณเวลานั้นผู้ติดตามของฮิเดโทระคนหนึ่งเขาเป็นสายลับของทาโร่ที่แอบส่งเข้ามาใกล้ชิดกับพ่อเขาได้วางแผนกับทาโร่เอาไว้ว่าจะล่อให้ฮิเดโทระไปติดกับซึ่งสถานที่นัดหมายนั้นก็คือปราสาทหลังที่สาม ผู้ติดตามคนนี้จึงแนะนำให้ไปอยู่ที่ปราสาทที่สามเพื่อความปลอดภัยของฮิเดโทระฮิเดโทระได้เชื่อใจคนของตนแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะหักหลังจึงได้นำผู้ติดตามทั้งหมดไปด้วยไปตามคำแนะนำแต่บ่าวรับใช้คนหนึ่งได้เตือนกับฮิเดโทระไปว่ามีกลิ่นแปลกๆพร้อมแนะนำไปว่าข้าว่าอย่าไปเลยการเตือนของบ่าวรับใช้กลับทำให้ฮิเดโทระไม่พอใจที่กล้ามาเตือนเขาไม่มีใครมาห้ามฮิเดโทระได้แล้วเขาจึงเดินทางไปที่ปราสาทหลังที่สาม และฮิเดโทระก็ได้ทำการทิ้งบ่าวรับใช้คนนี้เอาไว้กับทันโก หลังจากที่ฮิเดโทระเข้ามาอยู่ในที่ปราสาทดูเหมือนว่าฮิเดโทระเริ่มใช้ชีวิตที่ลงตัวดูเหมือนการตัดสินใจในครั้งนี้ของตนทำถูกแล้ว แต่มันก็ถึงเวลาแผนการล้มขั้วอำนาจเก่าก็เริ่มต้นขึ้น ทหารของทาโร่และทหารของจีโร่สองพี่น้องก็ได้บุกเข้ามาที่ปราสาทประกาศสงครามกับพ่อของตัวเองทำให้เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น ซามูไรของฮิเดโทระที่เรียกว่ามือฉกาจเบอร์ต้นๆของยุคพวกเขาพยายามสู้อย่างสุดความสามารถเพื่อจะปกป้องนายของตัวเองแต่น้ำน้อยก็ย่อมแพ้ไฟ ซามูไรถึงจะมีฝีมือแค่ไหนก็ไม่อาจจะสู้คนจำนวนมากกว่าได้ พวกซามูไรสู้แลกชีวิตเพื่อปกป้องนายของตัวเองแต่พวกเขาก็ถูกสังหารจนหมดสิ้น คนของฮิเดโทระไม่เหลือรอดสักคนทาโร่นำทหารเข้าปราสาทเป็นคนแรกพวกเขากำลังจะล้มอำนาจเก่าลงไปได้แต่แล้วเวลานั้นเองทาโร่ก็ถูกคนของจีโร่ลอบสังหารร่วงลงจากหลังม้าและเสียชีวิตณที่เกิดเหตุในทันที พอที่มองลงมาจากปราสาทเห็นลูกชายตัวเองฆ่ากันเองก็ยิ่งเสียใจเป็นอย่างมากอดีตโชกุนฮิเดโทระชายผู้มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดินกลับต้องมากลายเป็นผู้สูญเสียทุกอย่างเพียงเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ตอนนี้แม้ดาบที่จะสังหารตัวเองก็ไม่มีความสูญเสียและความผิดหวังทำให้สติของชายชราขาดสะบั้นลงในทันทีและชายแก่ผู้ขาดสติได้เดินผ่านกองทหารไปอย่างเลื่อนลอยและไม่สามารถที่จะประคับประคองสติของตนได้อีกต่อไป ส่วนจีโร่ลูกชายคนที่สองที่ตอนนี้ได้ขึ้นมามีอำนาจสูงสุดแล้วเขาก็ตัดใจฆ่าพ่อของตัวเองไม่ลงอยู่ๆเขาก็เกิดใจอ่อนขึ้นมากระทันหันจีโร่เห็นพ่อเป็นแบบนี้จึงปล่อยให้พ่อจากไป ฮิเดโทระแทบจะเสียสติไปแล้วไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นใครเขาจำอะไรไม่ได้นึกยังไงก็นึกไม่ออก แต่ยังดีที่บ่าวรับใช้และทันโกมาเจอเขาก่อนทั้งคู่จึงช่วยดูแลฮิเดโทระ หลังจากทาโร่ได้เสียชีวิตอำนาจก็ตกสู่น้องชายคนรองอย่างจีโร่เขาได้เจอกับพี่สะใภ้อย่างท่านหญิงเคดาท่านหญิงเคดาสตรีที่เรียกว่าอันตรายที่สุดในแผ่นดินโดยความประมาทของจีโร่จึงพาท้ายกับจิ้งจอกสาว ชีวิตของท่านจีโร่ท่านนางลงมือปลิดชีพเท่ากับว่าอำนาจที่กว่าจะได้มาก็จะหายวับไปกับสายลม นางรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วจีโร่เป็นคนวางแผนสังหารสามีของนางแต่นางก็ไม่ได้ติดใจอะไรทั้งนั้นต่อให้ใครจะเป็นโชกุนก็ไม่เป็นไรเพราะเดิมทีแล้วนางเองก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับทาโร่อยู่แล้วและนี่ก็คือคำขู่จากนางนางบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้นางเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก็ต้องแบ่งอำนาจที่ได้มาให้กับนางสาจีโร่ที่กำลังหวาดกลัวและก็ตกลงกับนางในทันทีนางได้ใช้ร่างกายของนางเพื่ออำนาจของตน และไม่รู้ด้วยว่าอะไรโดนใจให้หลังจากนั้นจีโร่ก็หลงนางหัวปักหัวปั๊มเป็นอย่างมากทั้งที่ตัวเองมีภรรยาอยู่แล้วกลายเป็นว่านางพูดอะไรจีโร่ก็ต้องรับฟังโดยที่ท่านหญิงเคดาต้องการอำนาจมากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้อยู่เคียงข้างจีโร่อย่างสมบูรณ์ ตัวเองต้องขึ้นมาเป็นภรรยาอย่างแท้จริง ท่านหญิงเคดาจึงต้องการให้จีโร่สังหารภรรยาของเขาซะแล้วก็รับนางมาเป็นภรรยาแทนและดูเหมือนว่าจีโร่ก็เห็นด้วย เขาต้องการท่านหญิงเคดามากกว่าภรรยาของตนจีโร่จึงได้เรียกคุรุเคนซามูไรคนสนิทเข้ามาเพื่อมอบภารกิจนี้ให้กับเขาจัดการซึ่งคุรุเคนซามูไรคนสนิทของจีโร่ก็ได้ออกปากเตือนว่าตอนนี้ท่านกำลังถูกท่านหญิงเคดาจูงจมูกอยู่ แล้วเขาไม่เห็นด้วยกับการที่ลงมือสังหารท่านหญิงซูผู้ที่เป็นภรรยาของจีโร่ เขาไม่ตกลงที่จะรับภารกิจแบบนี้แต่ท่านหญิงเคดาก็บีบบังคับให้คุรุเคนจำใจจะต้องทำถ้าไม่ทำขัดคำสั่งของท่านโชกุนโทษที่ได้ก็คือการโดนประหาร ซึ่งสุดท้ายคุรุเคนก็ต้องทำตามเพื่อชีวิตของตัวเอง หลังจากนั้นไม่นานคุโรเคนก็ได้นำหัวกลับมาให้กับท่านหญิงเคดาพอเปิดออกมามันไม่ใช่หัวของท่านหญิงซูแต่เป็นหัวของรูปปั้นจิ้งจอกท่านหญิงเคดาโมโหเป็นอย่างมากที่คุโรเคนทำแบบนี้กล้าล้อเลียนนางแต่นางก็ไม่มีอำนาจมากพอที่ทำอะไรกับคุโรเคนได้ ทำได้เพียงแค่ตวาดใส่สุดเสียงก็เท่านั้นคุโรเคนก็เตือนเจ้านายอีกครั้งหนึ่งไปว่าที่ข้านำหัวจิ้งจอกมาก็เป็นเพราะว่าแถวนี้มีจิ้งจอกสาวเจ้าเล่ห์อาศัยอยู่กล่าวกันว่ามันล่ามนุษย์เป็นอาหารจงระวังไว้ด้วยบ่อยครั้งที่พวกมันปลอมตัวในร่างของผู้หญิงสายตาของคุโรเคนจ้องมองไปที่ท่านหญิงเคดา ซึ่งนี้ก็เป็นคำเตือนของคุโรเคนที่ส่งถึงจีโร่ว่ากำลังจะชิบหายเพราะท่านหญิงเคดาคนนี้พอนางได้ยินแบบนั้นนางก็ไม่ดั่งใจนางก็โมโหแล้วก็ตวาดใส่จีโร่และนางก็บอกว่าจนกว่าข้าจะได้หัวของท่านหญิงซูอย่าหวังว่าท่านจะได้เห็นหน้าข้าอีกต่อไป แล้วท่านหญิงเคดาก็เดินจากไป ตัดฉากมายังซาบุโร่ลูกชายคนสุดท้องของฮิเดโทระหลังจากที่เขารู้ข่าวมาว่าพ่อกำลังลำบากอย่างมาก เขาจึงนำกำลังออกตามหาพ่อเพื่อจะพาพ่อกลับไปอยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าพ่อจะเคยในประเทศเขาก็ตาม ซึ่งซาบุโร่เองเขาได้รับการสนับสนุนจากไดเมียวตระกูลฟุกิมากิซึ่งเป็นตระกูลทรงอำนาจในแผ่นดินรองจากตระกูลของฮิเดโทระมีไดเมียวอีกสองตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดซึ่งตระกูลฟุกิมากิก็สนับสนุนซาบุโร่ก็เป็นหนึ่งในสองตระกูลนั้นเหมือนกัน แน่นอนว่าเมื่อจีโร่รู้เรื่องนี้เขาก็ไม่ยอมปล่อยให้น้องชายของตนนั้นเข้ามานำตัวพ่อของเขาไปได้ และอนาคตน้องชายคนนี้อาจจะเข้ามายึดอำนาจของตนเหมือนที่ตนยึดอำนาจพี่ชายของตัวเองก็ได้โดยการสังหารพี่น้องกันเองจีโร่ก็จะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองโดนฆ่าตายอย่างนั้นแน่นอน เขาเตรียมการทำศึกกับน้องชายในทันทีแต่ก่อนที่จะออกศึกท่านหญิงเคดาก็ต้องการจะพบกับจีโร่เพื่อให้เขาทำตามแผนของนาง เหล่าซามูไรผู้ติดตามก็ต้องการให้จีโร่อยู่ห่างจากนางเอาไว้แต่จีโร่เขากลับไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้นตอนนี้ท่านหญิงเคดาต้องการให้ส่งสารไปหาซาบุโร่ในสารฉบับนี้ที่เขียนไว้ว่าจะให้ซาบุโร่มาตามหาพ่อได้และจะไม่โจมตีนั่นคือข้อความถึงซาบุโร่ พอซาบุโร่ได้ตัวพ่อไปแล้วค่อยสั่งมือสังหารปิดชีพทั้งคู่ทิ้งซาจีโร่เขากลับเห็นด้วยกับแผนการนี้เพราะตอนนี้เขาเชื่อทุกอย่างที่ท่านหญิงเคดะบอก ซึ่งสารฉบับนี้ก็มาถึงซาบุโร่แล้วในข้อความบอกไว้ว่าพี่ชายอย่างจีโร่จะไม่โจมตีน้องชายและสามารถตามหาตัวของพ่อได้แต่ซาบุโร่ก็ยังไม่ไว้ใจพี่ชายคนนี้อยู่ดี เขาจะรอให้ฟ้ามืดแล้วค่อยออกเดินทางเพราะว่าไม่ต้องการให้พวกนั้นรู้ว่าพวกเขาตั้งค่ายกันอยู่ที่ไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อจะเป็นการประกันความเสี่ยง ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ได้ตั้งทัพเผชิญหน้ากัน ซึ่งทัพของตระกูลฟูจิมาจิก็อยู่บนหุบเขาเพื่อหยั่งเชิงอีกทัพหนึ่งเผื่อว่าซาบุโร่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดจะได้ยกทัพลงมาช่วยไว้ได้ทันขณะที่ทหารถูกส่งออกไปตามหาตัวฮิเดโทระ ทหารก็เจอเข้ากับบ่าวผู้ติดตามฮิเดโทระซึ่งเขาพลัดหลงกับฮิเดโทระ ซาบุโร่จึงได้สั่งคนของเขาจัดทัพรอทำศึกเอาไว้ส่วนตัวของเขาจะรีบออกไปตามหาพ่อโดยเขาจะมีผู้ติดตามไปแค่ไม่กี่คนเท่านั้น และเมื่อซาบุโร่ตามหาพ่อจนเจอแล้วสภาพของพ่อแย่เอามากๆฮิเดโทระที่เคยเป็นผู้นำสูงสุดในแผ่นดินแต่ดูที่ลูกทำกับพ่อแบบนี้ ตอนนี้ได้กลายมาเป็นแค่ตาแก่สติสตังไม่ค่อยจะดีแถมยังรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง ฮิเดโทระได้กล่าวกับลูกชายว่าข้าพอจำได้ว่าข้าเคยมีลูกชายอยู่สามคน เจ้าคงเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมซาบุโร่ก็ตอบไปว่าใช่ข้าคือลูกชายของท่านเองข้าคือซาบุโร่ พอรู้ว่าลูกชายมารับฮิเดโทระก็ดีใจเป็นอย่างมาก แต่พอตัวเองดึงสติกลับมาได้ฮิเดโทระก็รีบหลบหน้าหลบตาลูกชายตัวเองทันทีเพราะฮิเดโทระเขาเองก็ไม่กล้าจะสู้หน้าลูกชายตัวเองจากความผิดในอดีตที่เคยขับไล่ลูกตัวเองแต่ซาบุโร่เขาไม่เคยจะโทษพ่อและไม่เคยจะทอดทิ้งพ่อตัวเองแต่อย่างใด ซาบุโร่ก็พยายามปลอบพ่อและขอร้องให้พ่อกลับไปอยู่กับเขาแล้วเขาจะเป็นคนดูแลพ่อเองส่วนในสนามรบทั้งสองกองทัพกำลังรบกันอย่างดุเดือดจิโร่ได้รู้ความจริงแล้วว่าซาบุโร่ออกไปตามหาพ่อจิโร่จึงสั่งให้ยกทัพเข้าทำลายทัพของซาบุโร่ในทันทีซึ่งแม่ทัพของฝ่ายซาบุโร่ก็ได้วางแผนล่อของพวกจิโร่เข้าไปในป่าลึกซึ่งทัพม้าที่เก่งในการพุ่งรบพอเจอพื้นที่ในป่าก็ไม่สามารถสู้กับคนปืนที่ซุ่มยิงตามชายป่าได้จิโร่เห็นว่าถ้าสู้ไปแบบนี้ก็มีแต่เสียเปรียบได้ เขาจึงได้ตั้งใจจะเผาป่าให้ราบเป็นหน้ากองเพื่อขับไล่ศัตรูออกมาแต่เวลานั้นก็มีทหารมารายงานต่อจิโร่ว่าตระกูลอาเบะซึ่งเป็นอีกหนึ่งตระกูลใหญ่ได้ร่วมมือกับตระกูลฟูจิมาจิและซาบุโร่ต้องการจัดการทัพของจิโร่ซึ่งตอนนี้ทหารข้าศึกได้แบ่งกองกำลังโจมตีที่ปราสาทแล้วจิโร่ในตอนนี้ต้องรับศึกทั้งสามด้านเขาจึงออกคำสั่งให้ยกทัพกลับปราสาทในทันทีแต่ระหว่างถอยทัพจิโร่ก็โดนไล่หลังโจมตีมาติดๆส่วนทางด้านซาบุโร่หลังจากที่เขาเกลี้ยกล่อมพ่อให้กลับมากับเขาจนสำเร็จแล้ว ฮิเดโทระก็ยอมไปด้วยแต่โดยดีตอนนี้กำลังพาตัวฮิเดโทระกลับไปใช้ชีวิตพ่อลูกสองพ่อลูกก็ได้คุยกันอย่างมีความสุขบนหลังม้าฮิเดโทระเป็นชายชราที่ต้องการเพียงพูดคุยกับลูกตามประสาคนแก่ และนอกจากนั้นฮิเดโทระเองก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ฮิเดโทระได้ตัดสินใจเกษียณตัวเองแต่ประเด็นก็คืออำนาจที่ฮิเดโทระส่งมอบให้กับลูกไปนั้นมันย้อนกลับมาทำลายเขาซะอย่างนั้นแต่อย่างน้อยก็มีลูกที่ดีกับฮิเดโทระคอยดูแลเขาไม่ได้สนใจอำนาจเงินตาจนสามารถทำลายพ่อตัวเองเพื่อสิ่งนั้นได้ตอนนี้ฮิเดโทระได้พูดคุยกับลูกชายอย่างมีความสุขและความสุขมักจะอยู่กับเราได้ไม่ยืนยาวขุนศึกซาบุโรชายผู้รักพ่อยิ่งชีพเขาถูกมือสังหารลอบยิงด้วยฝีมือของฝ่ายของจีโร่และเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุฮิเดโทระได้เห็นลูกชายสุดที่รักของตัวเองต้องตายไปต่อหน้าต่อตา เขาก็แทบจะเป็นบ้าและการสูญเสียครั้งใหญ่ในครั้งนี้ชายชราคนนี้ไม่สามารถทนรับความเสียใจในครั้งนี้ได้อีกต่อไปแล้วฮิเดโทระหัวใจวายและตายตามลูกชายตัวเองไปในทันทีขณะที่แม่ทัพกำลังนำข่าวดีที่เขาได้รับชัยชนะกลับมาหาซาบุโร่แต่ก็น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถอยู่รับรู้มันอีกได้อีกต่อไปแล้วซึ่งตอนนี้สงครามที่ปราสาทของจีโร่ก็กำลังรู้ผลแล้ว พวกจีโร่กำลังพ่ายแพ้ระหว่างรบกันอยู่นั้นซามูไรคนหนึ่งก็ได้นำหัวของท่านหญิงซูมาตามคำสั่งของท่านหญิงเคดะและเมื่อคุรุเคนเห็นหัวของท่านหญิงซูผู้เป็นนายของตนได้ขาดสะบั้นลงไปแล้วเขาโกรธเป็นอย่างมากที่กล้าทำกับนายของเขาแบบนี้เขามุ่งหน้าหาตัวของท่านหญิงเคดะในทันทีเขาไม่รอช้าและไม่ฟังคำอธิบายใดๆเขาลงมือตัดหัวของท่านหญิงเคดาต่อหน้าจีโร่ในทันทีจีโร่ก็ห้ามเอาไว้แต่มันก็ไม่ทันการแล้วตอนนี้ทัพของตระกูลอาเบก็ได้บุกขึ้นมาเพื่อจบศึกซึ่งทุกคนในปราสาทก็ไม่มีใครรอดแม้แต่คนเดียวจีโร่ลูกชายผู้ที่ต้องการอำนาจทุกอย่างมาอยู่ในมือของตัวเองและเขาก็ได้มาจริงๆแต่ก็ได้มาใช้อำนาจแค่ชั่วคราวและอำนาจนี้ก็ต้องแลกกับความตายของเขานั่นเองขณะศพของซาบุโรและฮิเดโทระพ่อของเขาซึ่งเป็นคนที่รวมแผ่นดินนี้เป็นปึกแผ่น สุดท้ายบั้นปลายชีวิตของเขาก็ไม่เหลือลูกที่คอยดูแลเขาได้อีกต่อไป ทั้งคู่ถูกนำศพกลับไปยังปราสาทของพวกเขาแล้วทำพิธีศพอย่างสมเกียรติแล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ